นะคะอย่าตอแหลอีดอก อย่านะคะอีสัตว์กูร้องประมาณ78รอบแล้วในเพลงมีประมาณ1,000 กว่ารอบอย่ามาพิมพ์ผิด ยังจะอย่านะคะอีก กวนส้นตีน นั่นเลย พี่พิมพ์น่ารักนะคะอย่านะคะอย่านะคะ กวนส้นตีนขอให้โง่จริง นะคะสวัสดีนะคะนะคะคุณมาลีเดชชัยภูมิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยุคไหนเนี่ยเกิดในอีดอกชื่อมาลีสวัสดีค่ะคุณพิมรี่พายอย่านะคะอย่านะคะนะคะแม่ค้าหรือนักร้องคะเรื่องของกูค่ะกูเป็นอะไรก็ได้ที่กูสบายใจตังกูเองกูไม่ได้ขอใครค่ะ happy ดีดาค่ะจะเป็นอะไรก็ได้เลยอยู่ที่เราเลือกเอง เป็นกะหรี่ก็หีเรา คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาขายของเนี่ยยังได้ตังค์ ขายของเนี่ยได้ตังค์เสร็จปุ๊บเอาของไป เอาของไปเอาตังค์มา แต่เป็นกะหรี่เนี่ยขายกี่ทีหีก็เป็นของเราคุณลูกค้าขา
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
แล้วแต่เมื่อวันที่11ค่ะ21รอก่อนค่ะนะคะเมื่อวานค่ะอีดอก พูดเพื่อ ปังไม่ไหวค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาได้รับของแล้วค่ะแม่แพ็กเกจแน่นหนาการกระแทก2ชั้นกราบคุ้มค่าการรอคอยสีสัวชมนะคะกูส่งของกูต้องแพ็คให้มันละเอียดแพ็คให้มันแน่นอยู่แล้วค่ะเพื่อไม่ให้ของมันแตกเพราะของมันแตกมึงก็ทวงกูอยู่ดีค่ะกูไม่ได้ใส่ใจและขนาดนั้นค่ะอย่าซีซัวชมให้มากค่ะ เฮ้อเจออีดอกพอประมาณพอนะคะกูส่งของก็ต้องรับผิดชอบของอยู่แล้วค่ะถ้ามันแตกกูก็ส่งให้อีกกูต้องส่งให้ใหม่เสียเวลาทั้งเสียค่าส่งทั้งเสียค่าของเพราะฉะนั้นกูต้องแพ็คของไปเลย2รอบกูฉลาดค่ะส่งไปเลยทีเดียวได้จบๆค่ะไม่ต้องทวงอีกค่ะ ไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะเรียกว่า save ตัวเองดีกว่า ชื่นชมการตอบแทนสังคมของคุณพิมพ์ค่ะติดตามตลอดไปคนไทยในต่างแดนขอบพระคุณนะคุณพี่ค่ะ ว่างๆมีเพื่อนๆไหมคะผัวนะคะ เอาหนูไปด้วย เหงาสวัสดีค่ะสวย strong ชอบค่ะนะคะน่ารักนะคะน่ารักนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผมทรงนี้น่ารักเวอร์รู้ตัวค่ะอย่าชมเยอะค่ะรำคาญ ปังมากค่ะฟังครั้งแรกติดหูเลยก็ธรรมดาแหละค่ะคนแบบคนฮอตคนปัง อย่านะค่ะอย่าป๊อปปาตะกงออกไปรำคาญอีดอก พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำหอมแม่พิมพ์หอมมากธรรมดาของกูไม่ได้ขายน้ำเหม็น น้ำหอมก็ต้องหอมแหละค่ะถ้าส่งไปเป็นน้ำเหม็นก็คงจะไม่ใช่ นะคะนะพริกทอดแม่อร่อยมากค่ะธรรมดาค่ะขายของแดกไม่ไหวก็คงขายไม่ได้หรอกค่ะโง่หรือเปล่าเนี่ยอีดอกพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย แม่เบาจ้าเบาเสียงมึงสิสัตว์ซื้อโทรศัพท์มาเราซื้อขายข้างๆไม่รู้จักเสียงเบาเสียงเหรอมาบอกให้กูเบาเสียงควายแหมซื้อโทรศัพท์มารู้จักการเบาเสียงสั่งให้คนอื่นก็เก่งนักดิ <laughs> ทำทรงผมอะไรก็สวยค่ะเรื่องของกู สวยอยู่แล้วแหละคนเบ้าหน้าขนาดนี้ถ้าเผาตายเผาก็พลาสติกเหม็นลอยคุ้งทั่ววัดแหละของที่ฉันได้รับไวมากทุกครั้งทราบดีค่ะนะคะทราบดีค่ะนะคะนะคะอย่านะคะอย่านะคะนะคะ มาเป็นชุด คิดถึงเนี่ยอีดอก พี่พิมพ์หนูไม่อยากให้พี่พิมพ์แบบด่าแบบเมื่อก่อนเลยอะค่ะกูจะไม่ด่าได้ไงมึงดูคนรอบตัวกูสิอีดอก ดูคุณกิฟให้อ้าว อีกิฟ โอน11 12ได้รับของแล้วค่ะไม่ต้องบอกอีดอก กูนึกว่ามึงมีปัญหากูใช้ให้เด็กดู มึงก็ต้องได้ของอยู่แล้วหรือเปล่ามึงจะพิมพ์ขึ้นมาทำไม พิมพ์เพื่อ มึงได้ของอยู่แล้วมึงโอนตังมามึงก็ต้องได้ของ โอ้โหเสียเวลากู3 วินาทีเลยอีดอก ติดตามน้องพิมพ์มานานค่ะ ไร้สาระชิบหายเลยโอน11ได้ของแล้วค่ะไม่ต้องบอกอีดอกมันก็ต้องได้อยู่แล้ว เวรแท้ๆกู หนูลูกแม่นะอย่าด่าแรงกูไม่มีลูกแบบมึง ยืนตอแหลโพสท่าอย่างนั้นกูไม่ลูกกูไม่หาทำ ชอบอ่ะชอบอ่ะอย่านะคะอย่านะคะโอ้พิมพ์คำอื่นบ้างเถอะค่ะอีดอกจะดูไม่มีสมอง พิมพ์คำอื่นกันบ้างเถอะค่ะมันจะดูไม่มีสมองมันจะดูโง่ดูควาย ขอกราบหว่างหีแม่หน่อยค่ะ นิ้วมืออันสกปรกอย่าได้มาโดนหีแม่ค่ะมันเป็นราคะ หีแม่เป็นหีถึงที่สูง หน้าที่5สวยขนาดนี้อยากถึงหน้าที่6บูมบูมเสือกค่ะหน้ากู อีสัตว์ นะคะแม่แต่งหน้าทำผมนานไหมคะเสือกค่ะ เสือกค่ะ24 ชั่วโมงเป็นเวลาของกูกูบริหารเองได้ไม่ต้องอยากรู้หรอกค่ะ ใช้เส้นผมคนตายทำเป็นเปีย <laughs> แม่หนูตายหรือยังล่ะถ้าแม่หนูตายเอาเส้นผมแม่หนูมาให้ใช้ แหกปากขนาดนี้ขอให้เจ็บคอนะคะไม่ต้องแช่งหรอกค่ะคุณพี่กรรมสนองไปที่ตัวคุณ ขอครีมเมสันได้ค่ะคุณพี่เดี๋ยวจัดให้นะคะทรงผมปังทุก